สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ก็คลิปนี้ตีก็จะพาทุกคนมาชม เที่ยวชมเมืองหลวงพระบางนะคะ เมืองหลวงพระบางเป็นเมืองมรดกโลก ของลาวนะคะ ก็นี่ก็เป็น วัฒนธรรมนะคะ เป็นวัฒนธรรม อันดีงามของลาวเฮานะคะ ที่เมืองหลวงพระบางนะคะ เมืองมรดกโลกนะคะ ชื่อดังของระดับโลกนะคะ นี่ค่ะ เป็น สิ่งที่ คนลาวเฮาจารึกไว้นะคะ จารึกไว้ให้คนรุ่นหลังไว้ดูนะคะ และคนรุ่นหลังไว้ดูฮีตคองประเพณีนะคะ นี่จะเป็นชุดไทลื้อนะคะ เป็นชุดไทลื้อนะคะ อนุรักษ์สิ่งดีๆ งามๆ คนเฮาสมัย ฮีตคองประเพณีนะคะ ให้พวกเราได้ชมได้ดูกันนะคะ ก็นี่ก็คือการต่ำหูกนะคะ ของไทลื้อนะ ชุดที่ใส่ ของทีมงานเราก็คือชุดไทลื้อนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านนะคะ ก็ติดตามและรับชมกันไปเรื่อยๆ นะคะ นี่คือพาขวัญนะคะ นี่คือพาขวัญ นี่คือพาขวัญนะคะ ฮีตคองประเพณีของลาวเฮาอันดีงามนะคะ ที่จารึกไว้นะคะ ที่จารึกไว้ให้คนรุ่นหลังเราไว้ดูไว้ชมกันนะคะ ก็ศึกษา ศึกษา แล้วก็ มาเที่ยวมาชมกันได้นะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านนะคะ เป็นเมืองที่มีแต่ความสวยสดงดงามนะคะ ก็ติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆ นะคะทุกคน คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงแค่นี้นะคะทุกคน ติดตามใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้าค่ะ